อุ้ยมีเป็นเผ่าครึ่งเจ็ทเรด้วยเป็นยังไงอะ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโคตรเท่เอ้ยอุ้ยเท่มากกูชอบเขามากเหมือนมาร์ทไรเดอร์เลยว่ะ โอเคนะผมก็สวัสดีครับก็อยู่กับผมเล็กคือนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันในแมป Untitled Alien Game นะผมซึ่งเป็นแมพเบ็นเท็นแมพใหม่ที่เปิดให้ test กันนะผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะทั้ง ลองเลยนะผมมาเลือก slot confirm slot นะฮะ ไปนะครับมี customize ด้วยนะซึ่งผม custom ไปแล้วแหละนะครับเราไปเริ่มดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะผมพอเข้าเกมมาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะซึ่งผมมันมีชุดอยู่แล้วนะให้กดเพื่อนๆกดที่กระเป๋านะครับนี่มี inventory นะครับผมก็ใส่ชุดพวกนี้นะ อ่ามันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็นะตัว Omnitrix เนี่ยให้กดตัว R นะผมสอนเล่นในวันนี้ผมจะมาสอนเล่นไปด้วยเลยนะครับ ให้กดตัว R นี่ นี่นะครับคล้ายๆ Omniverse เลยนะ กดตัว R ตัว T กับล่างนะผมนี่กด อี คิว เลื่อนเลื่อนเอเลี่ยนนะครับเรามาเริ่มดูตัวแรกกันเลยดีกว่า กด R ขึ้นมาเนี่ยตัวแรกมันน่าจะเป็น Heat Blast ใช่ไหม นี่นะผมนี่มีแอนิเมชันด้วยนะ นะครับโอ้โห Heat Blast นี่อย่างเท่อะนะครับเป็นร่างบึกบึนนะ ถึงร่างจะเหลียบแต่โอ้โหมันบึกบึนแล้วมันดูเท่นะครับดูเท่โดยแบบ โดยธรรมชาติของมันเลยนะ ถึงเนี่ยมันอาจจะเดินกระตุกกระตุกหน่อยนะครับก็คือ map ให้ test นะครับนี่ โมเดลแค่โมเดลก็สวยแล้วนะ โอ้สวยจริงๆนะครับนี่เท่อะเออ นะไปเรามาดู skill กันดีกว่านะครับผม skill แรกจะเป็น skill Z นะผม Firework นี่กด Z ไปปุ๊บจะเป็นการพ่นไฟแบบปล่อยไฟเป็นแบบเหมือน เหมือนดอกไม้ไฟนะครับผมอ่าแล้วก็ skill นี่อย่างนี้ขออีกรอบนี่นะผมนี่เป็นปล่อยไฟอย่างนี้เลย skill สองจะเป็น Flame Fist นะเป็นหมัดหมัดเพลิงตั้มนี่ต่อยไว้อย่างนี้เลย นะครับ Flame Fist นะ skill สามจะเป็น Flame Beam นะพลังไฟ ชาร์จแบบไกลๆนะดูนะ โอ้ต้มนี่คือมันจะสร้างพื้นที่ area สีแดงๆแบบเพื่อขึ้นว่าเออกำลังจะปล่อยชาร์จนะผมปล่อยพลัง beam นะ อ่ะนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ Heat Blast นะฮะ เราก็กด T กับล่างเลย อ่า ตัวต่อไปเป็นตัวอะไรกดกดปุ๊บขยับไปหนึ่งทีนะครับปุ๊บ กลายเป็น Ghost Freak อ้าวอันนี้ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่าแต่ไม่เป็นไรนะครับโหเดี๋ยวดู Ghost Freak โมเดลที่เขาทำเนี่ยฮะ คือมันเท่มากเลยนะมันเป็นแบบเหมือนแบบร่างจริงจะโผล่แล้วอะเออ คือมันไม่ได้เป็น Ghost Freak ธรรมดาทั่วๆไปนะฮะ แถมเกมนี้มีเลเวลด้วยซึ่งถ้าเปิดตัวในฟาร์มกันกระจุย นะฮะนี่ Ghost Freak โอ้ยดูโมเดลสวยจริงๆนะเออคือเวลาเขาทำแบบโมเดลแบบนี้แล้วมันดูแบบเออดูแบบพิถีพิถันดูตั้งใจดูแปลกกว่าแบบอื่นๆนะฮะเออไปเรามาดู skill ดีกว่านะผม skill Z เนี่ยจะเป็น Phantom Dash นะครับจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าแล้วมีออร่าสีดำๆม่วงๆนะฮะซึ่งก็โคตรเท่เลย เรามาดู skill Claw Slash นะผมจะเป็นการนี่ฟันแบบ ฟันแบบเป็นคลื่นสีม่วงๆนะฮะวงฟันวงกลมสองทีแล้วก็เป็นตัว X หนึ่งทีนะ อันนี้ก็ Tentacle Attack นี่ตัว X นะครับ Tentacle Attack จะเป็นการแบบปล่อยไอตัวตะกลางอกออกมานะครับเอออย่างอย่างเท่อะนะเราไปดู skill V ปุ๊บ เหมือนจะเป็นการบินไหมเออใช่นะเป็นการบินนะ skill V อ่าตกแล้ว ดู Tentacle อีกรอบนึงป้องนี่อย่างเท่ ดู C slash นะครับเอาเรียบร้อยหมด หมดเวลาสนุกแล้ว C อ๋อไอหลอดข้างล่างคือ คือหลอดที่เวลาจะหมดนะครับนี่โหรอรอขึ้นด้วย ยังนานอะ เมื่อกี้เป็น Ghost Freak นะครับเราลองดูตัวต่อไปซิเป็นตัวอะไร มันน่าจะสุ่มให้นะ อันนี้ถ้าไม่ใช่ Ghost Freak ก็คือสุ่มให้นะครับนี่เอาเป็น Ghost Freak นะ เรามาดูท่า slash ใหม่นะครับนี่นี่โอ้โหอย่างเท่ท่า Z อะ นี่พุ่งมาอย่างนี้เลยนะ ก็เสร็จแล้วนะผมสำหรับ Ghost Freak ไปเราไปต่อกันกดไปหนึ่งทีสองที แปลงร่างเลยนะครับปั๊มเป็น Diamond Head โอ้โห นี่ Diamond Head แบบ ของแบบนี้นะ มันดูมันอาจจะดูสั้นๆป้อมๆแต่มันเท่นะครับเออ มันดูแข็งแกร่งบึกบึนแบบชนแล้วมันไม่กระเด็นนะเออคนชนกระเด็นซะเองนะฮะ นี่นะ Diamond Head นะโคตรเท่ไปเราไปดู skill ดีกว่านะครับ skill Z จะเป็น Diamond Spike นะครับจะเป็นการทุบพื้นแล้วปล่อยมันหนามออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะ โหเท่จัดนะครับเราไปดู skill X นะเป็น Diamond Jab ปั๊มเป็นการ เอาเพชรขึ้นมาจากพื้นนะแล้วก็แตกอีกรอบหนึ่งนะ ต่อไปเป็น Diamond Bullet นะครับนี่ skill C นะครับเป็นการยิงเพชรปุ๊บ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 นี่ นะเป็น skill ยิงเพชรนะฮะ โหเท่จริงนะ Spike ตุ้ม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 นะ skill ตุ้ม อ่าแล้วก็ skill C ยิงเพชร ตุ้ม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 อย่างนี้เลยนะฮะ อุ้ยเท่จัดเลยว่ะ นะครับไปเราไปดูตัวต่อไปกันนะผม ตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็น ถ้าสุ่มถ้ามันไม่สุ่มก็จะเป็น Four Arm นะครับ มารอเต็มแป๊บหนึ่ง อ่ารอเต็มแล้วแปลงร่างนี่ Four Arm นะผมโหดูดิ เฮ้ย Four Arm อย่างเท่อะแล้วแขนไม่ใช่คือแขนไม่ได้เอาแขนแขนที่สี่ไปต่อกับจักรแลหรือว่าไม่ได้ไปต่อจากใต้จักรแลหรือว่าไปต่อกับข้อศอกของแขนที่หนึ่งนะครับนี่แขนที่สองนี่คืออยู่ตรงลำตัวเลยคือแบบ original อ่ะเข้าใจว่าแบบต้นฉบับอ่ะเออยูเคารพต้นฉบับนะครับ แล้วเดินอย่างเท่โอ้โหโคตรจะหาเรื่องอ่ะโคตรจะ badass อ่ะ bad boy คำมาซอยซองกึงอ่ะคืออะไรวะนะ เฮ้ยเฮ้ยมีหุ่นยนต์ด้วยนะครับดูดูดู นี่แต่เรามาดูเอเลี่ยนก่อน นะฮะ โอ้โหดูดูดู นี่นะครับผมโอ้ย Four Arm มันเท่มากเลยว่ะ โคตรเท่นะเอาจริง โอ้แล้วถือแล้วถ้าแมปนี้ได้ทำต่อยาวๆนะผมบอกเลยว่าโคตรมันเราไปดู skill Z กันดีกว่านะผม Air Palm นะ ตบโหเป็นการ skill การตบนะผม เป็นคลื่นอากาศนะ ส่วน skill X เป็น Ground Slam นะครับ ปั๊มโอ้ย โอ้โหโคตรชอบอะแอนิเมชันนะครับนี่ตบปั๊มเป็นคลื่นเสียงไว้เลยนะ เท่จัดนะครับผม นี่นะครับ Four Arm มันต้องอย่างนี้ดิ skill X ปั๊มโคตร impact ตบโอ้ยดูมันตบแล้วมันเป็นคลื่นสั่นไปเลยนะฮะ โคตรชอบอ่ะเออ อุ้ยเท่เกินนะครับนี่ดู ดูหน้าผมซะก่อนเป็นไง มันมีตัวที่ห้าไหม ตอนนี้มีกี่ตัวน่าจะมีสักสี่ตัวไหม หนึ่ง เอ้ยสองนี่สามสี่ห้า ห้าเป็นไงตัวอะไรอ๋อฮิบาร์นะผมน่าจะมีแค่สี่ตัวนะตอนนี้ ลองคิวสิกลับหลังกลับหลังอ่ามี four arm นะครับถ้าเป็น four arm งี้ก็ หนึ่งสองปุ๊บ โอเคเป็น four arm อีกรอบหนึ่งน่าจะมีแค่สี่ตัวนะฮะแต่เรามาลองเหยียบตรงนี้ดูสิอันนี้คือคลาสสิก น่าจะเป็น classic Omnitrix ไหม werewolf เฮ้ยกลายเป็น werewolf นะครับผม you are dead เอา เกิดใหม่เป็น werewolf ปะเนี่ย เฮ้ยนี่นะผมมีเผ่าด้วยนะ เฮ้ย เกมนี้มีเผ่านะครับ ทำไมเล่นไปเฮ้ยแล้วถ้าเราเป็น werewolf แล้วแปลงร่างมันจะ เป็นฮิบาร์ werewolf มาออกไม่ใช่นะฮะ คิดไปเยอะแล้วคิดเยอะไปหน่อยนะครับ นี่มีเผ่าด้วย half jet ray เฮ้ยครึ่งเจ็ตเรย์เหรอเผ่าครึ่งเจ็ตเรย์เหรอ อุ้ยมีเป็นเผ่าครึ่งเจ็ตเรย์ด้วยเป็นยังไงอ่ะ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโคตรเท่เอ้ยอุ้ยเท่มากอุ้ยโหเท่เลยมีหางด้วย อุ้ยโอ้ชอบเขามากเหมือนเหมือนมาสค์ไรเดอร์เลยว่ะอุ้ยเท่จัด โอ้โห อุ้ยมีเผ่าด้วยเฮ้ยอันนี้เผ่ามนุษย์นะครับ ก็น่าจะปกตินะอันนี้ เผ่ามนุษย์ก็น่าจะเป็นเป็นปกติอ่ะเออมันมันจะเป็นอะไรอ่ะนี่นะผมเผ่ามนุษย์นะ เมื่อกี้ที่ผมเป็นอยู่ก็น่าจะเป็นเผ่ามนุษย์นะเดี๋ยวลองไปเดินตรงคลาสสิกดู ว่ามันจะคือยังไงนะคือไม่เข้าใจว่าหรือว่าเป็นออมิทิก อ๋อน่าจะเป็นออมิทิกเฉยๆนะ นี่นะผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับแมปใหม่นะเพื่อนๆก็ลองเข้ามา test กันดูได้นะครับผมนี่มีบอสด้วย มีบอสให้ลองนะมีระบบกล่องของขวัญเอ้ยกล่องอันนี้ให้เก็บ นี่ basic chest เก็บแล้วก็จะ อ่ะนี่แหละอันเป็นแอนิเมชันการเก็บนี่หุ่นยนต์นะ โอ้แล้วเราไปดูไอ้นี่หุ่นยนต์กันก่อนนะครับ โอ้โหแล้วหุ่นยนต์โอ้โห เฮ้ยทำดีมากเลยนะแมปนี้นะ ออกมานี่ผมจัดแน่ๆนะผมเล่นแน่ๆเลยอ่ะดูดิตัวอย่างเท่เลยอ่ะนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับแมปนี้นะผมเพื่อนๆนะลองมาเข้ามา test ดูกันได้ลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะฮะส่วนคลิปนี้ก็มีเท่านี้จ้าใครอยากให้มาทำอะไรในแมปนี้ จริงๆก็รอนะครับผมรอแมปนี้มาเสร็จสมบูรณ์นะ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้ละจ้าไปละอยากให้ทำแบบอะไรก็บอกกันได้ใต้คอมเมนต์ไปแล้วจ้า